ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง ห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครในบริบูรณ์ได้ฉันใด เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปได้แล้วฉันนั้น อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว ขิปเมวะสมิชฌตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปา ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนรโสยถา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณิโชติรโสยถา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพโลกวินิมุตโต จงพ้นจากสัพพโรคทั้งปวง สัพพสันตาปวัชชิโต จงเว้นจากความเดือดร้อนทั้งปวง สัพพเวนมติกันโต จงร่วงเสียซึ่งเวรทั้งปวง นิพุโตจะตุวังภวัง จงดับเสียซึ่งทุกข์ทั้งปวงแก่ท่านทั้งหลายภวตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเราเทวดาจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์สัทธาโสทีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อ